ครับสำหรับคำขึ้นวันนี้ในช่วงของลำเดินต่อกลอนทำนองขอนแก่นพี่น้องสิได้พบกับนิทานลำเดินต่อกลอนในทองเรื่องแรงรักแรงอธิษฐานซึ่งวันนี้พระเอกโบเองศิลปบทเป็นหมอผาเลี่ยงนางเอกแจนรัศมีศิลปบทเป็นสาวดวงเดือนนะครับกับนิทานความหักอมตะแรงรักแรงอธิษฐานอยากให้พี่น้องติดตามน้ำเบิงตลอดจนวันเลิกล่าจังนี้จากกันในสำหรับคำขึ้นวันนี้ครับเอาพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วในช่วงนี้ก็จะให้พระเอกโบกับนางเอกแจนก็ฝากเป็นลูกเป็นหลานฝากเป็นพี่เป็นน้องชาววังสามหมอพี่น้องอุดรธานีพี่น้องกาฬสินธุ์ฟังเรากันครับ
ครับผมกราบสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอวังสามหมอพี่น้องอุดรธานีและกับพี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับระเบียบวาทะศิลป์ในมื้อนี้ครับผมโบวัชราครับปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาสังกัดกับระเบียบวาทะศิลป์เป็นปีแรกจะได้กระฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาววังสามหมอพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้โบและกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในเด้อพี่น้องเด้อ
เสิร์ฟเสิร์ฟต้อนรับเอาแน่พี่น้องครับลูกเสลาพี่น้องชาวมุกดาหารบันนี้ฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวอุดรธานีอีกจากคน
ซอยสนับสนุนอีกจากคนหนึ่งในเด้อค่ะเด้อ
เสียงปรบมือต้อนรับเอาแน่พี่น้องครับลูกสาวหลาพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญครับมาฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาววังสามหมออีกจากคนกันแล้วกันครับเอาละพี่น้องครับก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศการแสดงช่วงต่อไปครับวันนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วผู้ใดส่งฝาเอ็มร้อยห้าสิบวันนี้ยกมือขึ้นเอาละพร้อมแล้วในช่วงนี้นะฮะกับกิจกรรมดีๆบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์ครับกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแจกทองเชิญทีมงานเลยครับ อ้าวมาแล้วนะครับเชิญเลยครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแจกทอง พวกมันอาจารย์ลืมกดให้นะ เอามาแยกมาตรงนี้เลยนะครับโอ้เออมาแล้วพอมาแล้วโอ้ยเนาะ โอ้กดได้แล้วนะครับขออนุญาตพี่น้องเอานะครับเดี๋ยววันนี้เราแจกสามรางวัลเหมือนเดิมนะครับเมื่อนั้นที่งานปฐมบันเทิงศิลป์ก็แจกให้พี่ให้น้องไปแล้วสามเสียงสามรางวัลวันนี้ระเบียบวาทะศิลป์ก็แจกสามรางวัลที่กันนะครับวันนี้ก็จะให้น้องโบวัชระสองรางวัลน้องแจนรัศมีหนึ่งรางวัลเป็นคนมอบโชคให้กับพี่น้องชาววังสามหมอครับเอาล่ะโบโคเล่เลิกๆได้มาเลยมาสั้นเอาคนอ้าวอีกหนึ่งฝานะครับวันนี้มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเศรษฐีรวยทองกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแจกทองในสำหรับค่ำคืนนี้พี่น้องชาววังสามหมอนะครับพี่น้องอุดรพี่น้องจากกาฬสินธุ์นะครับในสำหรับวันนี้สามรางวัลจับขึ้นมาแล้วนะครับฟ้าที่เหลือพี่น้องก็ต้องตกใจครับเพิ่นไม่ได้เอาไปทิ้งใสสินำไปส่งต่อที่ที่สำนักงานใหญ่ของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อจับแจกโชคทองมูลค่า ห้าแสนบาทนะครับอีกหลายสิบรางวัลรางวัลหลักหมื่นบาทอีกหลายร้อยรางวัลนะครับรวมมูลค่าที่จะแจกอีกนะครับกว่าสามล้านบาทกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกทองนะครับเดี๋ยวเราจะอ่านรายชื่อผู้โชคดีพร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์นะครับผู้ใดเป็นเจ้าของซื้อ นามสกุลหมายเลขโทรศัพท์พี่น้องเปิดแฟลชโทรศัพท์ใช้ไปไว้ให้กับทีมงานเพื่อที่จะรับทราบนะครับว่าคุณคือผู้โชคดีนะครับท่านแรกได้แก่ผู้ที่ใช้หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์หกสอ ง นั่น <laughs> ลงท้ายด้วยแปดห้านะครับคุณพิยาภากัวมาลาครับ อยู่ไหมครับ อยู่ไหมเอ่ย คุณพิชยาภานะครับกัวมาลา อยู่ไหมครับศูนย์หกสอง โอ้มาแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับเปิดแฟลชไปแล้วพี่น้องได้เขาสิได้เห็นเพราะว่าเธอไปที่ไฟส่องตาสีเดียวก็ค่อยเห็นนะครับท่านที่สองศูนย์เก้าเก้าลงท้ายด้วยแปดสามห้าคุณวันเฉลิมพรหมขาวครับ อยู่ไหมครับอ่ามาแล้วตรงกลางและอีกหนึ่งท่านนะครับหนึ่งฝานะครับ ได้แก่ผู้ที่ใช้หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า ลงท้ายด้วยแปดหกคุณกาญจนาผลจำลอง อยู่ไหมครับ เดี๋ยวทีมงานช่วยดูหน่อยนะครับ คุณกาญจนาอยู่ไหมครับ มาแล้วนะครับมาแล้วเนาะเอามาครบแล้วเชิญเลยนะครับเชิญเข้าประตูด้านข้างได้เลยพี่น้องอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับพบหมอลำซีคณะทำการแสดงนิสัยพี่น้องสามารถนะครับนำฝาเอ็มร้อยห้าสิบไปได้เลยนะครับเอาไปจากบ้านก็ได้พี่น้องเพราะจำเป็นต้องมาซื้อที่หน้างานนะครับพี่น้องดื่มสะสมอยู่จากทั้งบ้านหรือว่าร้านค้าทั้งใดก็ตามแต่นะครับเพียงแค่เป็นฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เก็บไว้เลยสะสมไว้เยอะๆนะครับจะส่งกี่ร้อยฝากี่พันฝากี่หมื่นฝาก็ได้แล้วแต่พี่น้องสะดวกนะครับสามารถส่งได้เลยนะครับไม่จำกัดจำนวนหน้าเวทีหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์อีสานนครศิลป์หมอลำใจเกินร้อยครับซี่คณะนี้ทำการแสดงนิสัยพี่น้องนำฝาเอ็มร้อยห้าสิบมานำนะครับอาจจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังต้อนรับผู้โชคดีชาววังสามหมอพี่น้องอุดรครับ กับเศรษฐีรวยทองในสำหรับวันนี้นะครับสร้อยคอทองคำมูลค่า สามพัน บาทสามเส้นสามรางวัลด้วยกันนะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่ร่วมกิจกรรมดีๆจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกทองนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญน้องโบวัชระนะครับเป็นตัวแทนศิลปินแล้วก็ มอบสร้อยคอทองคำให้กับท่านผู้โชคดีทั้งสามท่านเดี๋ยวขออนุญาตนะครับป้ายตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นึงนะครับ โอเคครับอ้าวอีกหนึ่งรางวัลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์สักน้อยพี่น้องอยากรู้ว่าเพิ่นส่งคนละจากฝาตั้งเป็นผู้โชคดีส่งกี่ฝาครับ
สองร้อยค่ะ
โอ้สองร้อยฝานะครับพี่ส่งกี่ฝาครับ
สิบฝาจ้ะ
สิบฝาก็ได้โซ่เห็นว่าพี่น้องส่งจากฝาไอ้
สิบปากครับ
สิบฝาคือกันก็ได้โซ่พี่น้องเห็นบ่นะครับอันนี้โชคดีจริงๆนะครับจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกทองนะครับ ขอบคุณทีมงานจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับวันนี้มาแจกทองให้กับพี่น้องชาววังสามหมอพี่น้องอุดรธานีในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับตรงกลางจากน้อยนึงนะครับจะได้ภาพสวยงามนะครับไปลงที่เพจของระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับไปดูรายชื่อผู้โชคดีได้หรือว่าจะเป็นรางวัลใหญ่ติดตามได้ที่เพจของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเรานะครับวันนี้ขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกทองและขอเสียงปรบมือกับท่านผู้โชคดีทั้งสามท่านด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละพี่น้องครับอยากโชคดีแบบนี้อย่าลืมกันแล้วกันครับฟังหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ยุไส พกฝาเอ็มลอยมานำเดี๋ยวช่วงนี้เสียงน้องโบกับน้องแจนนะครับไปเปลี่ยนสุดเผ็ดรอๆงามๆเอามารับใส่พี่น้องในช่วงลำเดือดต่อกลอนนะครับในสำหรับคำขึ้นมื่อนี้กันแล้วกันนะครับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องโบและน้องแจนครับแจกทองให้พี่ให้น้อง